เขาบ่ได้ได้นะ
เด้ได้แค่นี้
บ่ได้ดอก
ไปละ
ไปแล้ว
โดย เอา เข้ามาแล้วเลย
เขาว่าในใช้ผักแพรว
นี่ดิ
อันในหนานะ
โดยนี่แถวงาม
งามบ่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขูสุคน
ซีมึงหน้ามันดู แล้วส่งมาตื่มหน้าคุณมา
สบายดีสุมองสุบอนพี่น้องเอ้ย ป้าผักแพรวนี่คืองามแท้นี่ผักแพรวอีลุงนี่ เพิ่นสิซั่วน้องงัวพี่น้องมื้อนี้ แม่น้องเติ้นโทรด่วนด่วนว่าซั่นมาซั่วน้องงัว
นี่ไอ้ตืด
งัวเพิ่นได้ลูก หมูมีผู้กินพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปุ้ยว่ามาติ้งได้นะ มาติ้ง
แม่ติ้งก็บ่กินพ่อสินก็บ่กิน
อีปุ้ยบ่ได้
สาวเอื้อยก็บ่กินเอ้า
ไงอยากเห็นลูกมันเด้
มีเบิดในเฮือนก็มีแต่ลุงกินพี่น้องเอ้ย มันก็ถือเลขแล้วข่อยนี่
ไม่ติ้งขี้เดียดโอ้ย
แม่ติ้งนะบ่ขี้เดียด เฮ้ยขี้เดียดน้องงัวเนาะ
ตะกี้เขากิน
ลูกสาวแล้วเจ้ากินอยู่ลูก
กิน
โอ้ยพอแล้วเนาะนี่หลายคนแล้วบ่จักนี่
ข่อยกินแล้วมันแซ่บ
จะแซ่บบ่
แซ่บ
ดูเจ้าน้อยอย่าย่านได้น้องนี่นี่
น้องควาย
โดยน้องควายโอ้ยแซ่บปัญญังไปไปไป
กับแม่มัน
ช่วยช่วยอย่าว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องไป ไปไปไปหาน้องเติ้ล
เติร์ดมาแล้วเติร์ด ไอ้เติร์ดไอ้เติร์ดไอ้เติร์ด
ป้าลุง สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ปู่ย่าตายายเด้อครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ไม่โชว์สเต็ปนะ วันนี้งดโชว์สเต็ป เพราะว่าอยู่ข้างนอกบ้าน
กินอิ่มบ่ กินอิ่มบ่
เดี๋ยวมันก็ไต่ไปโนแกน มันก็ไต่เนาะ คัดอยู่บ่ฮะ ถ้าบ่คัดแล้วมันดำบ่
บ่ ขี้ดิน
ขี้ดิน เออ
ยังไม่ดิ
หอย
หอยหยัง
หอยหวาน
หอยหวานบ่หอยหอม
หอยหอม หอยหอม บ่ผิด หอยหวาน
ไอ้หอยหวานเพิ่นเอา โอ้ย กินเลย ขม
หอยหอม หอย
ขอไปทาง
แม่หนูน้อย มื้อก่อนมาแกงหน่อไม้ มาซั่ว มา คนน้องงัวน่ะเกือบตมมื้อก่อนเนาะ มื้อนี้มาซั่วน้องงัวพี่น้องเอ้ย มา ทีเดียว โอ้ บ่ได้มาควักหลังพ่ออีกเด้ มันเต้นนะ
แต่มันหลายอยู่
ได้แล้ว โอ้ย ข่อยเหม็น ข่อยโตเหม็น ข่อยโตเหม็น
บ่มีไผละ บอกลุงเหลยละไป ข่อยสิถ่ายคลิปก่อน
อะไรล้างน้องงัวนะ น้องแคนเฮ็ดหยังน้องแคนทางนี้ เฮ็ดหยังลูก หอย ลุงซื้อหอยมา เออ เก่งอีหลีเจ้ากันเนาะ จักหอยอีหยังพี่น้องเนี่ย
โอ้ย อยากจับผม
หอยหอมบ่ หอยหวาน เท่าไหร่อันนี้นะ เบิดนี่นะ
โอ้โห เสะเอื้อยซื้อ
เออ สะเอื้อยซื้อมา
เปื่อย
ไปโพด
ขออนุญาตใส่มือ
โดย
น้ำบุกโพดวะ น้ำ
สุดยอดเลย
แบบ
จูสด
กินจ้ำแจ่วเด้ บ่ได้ บ่ได้กินสดเลย กินจ้ำแจ่ว
<laughs> เว้าผิด คันสดน่ะกินดิบเนาะ
โอ้ย ไงก็มักแบบนี้นะ
ต้องแบบซอยๆ มาแหละ อันนั้นแล้วเนาะ กินกับแจ่วแล้วเนาะ
ทางมันแห้งก็เลยมามื้อนี้
คันทางเปื้อนบ่กล้ามานำ สงสัยแม่หนูน้อยบ่กล้าซ้อนท้ายเฮาเลยพี่น้องเอ้ย นางว่าเข็ดแล้ว หลาบแล้วลาค่ะ
โอ้ย ขาออกมา
ไม่หยัง <laughs> อยากจาม โอ้ย
ดีใจคนหลาย คนหลายอะก็แสดงสเต็ป
คนหลายแล้วเพิ่นก็โซ่แหน่จักหน่อยดอก น่ะๆๆๆ เห็นบ่ น่ะๆๆ นั่นแหละ
ให้มาเผาดอกงัวก็มาเผาโซ่
ไปโรงเรียนจ้ะ บอกกับเอื้อยลูก
ถ้าเอื้อยก็กินบ่เนี่ย
โอ้ย อีเอื้อยนำเรื่อย
<laughs> ลุงกีเด้
ลุงกีก็กิน
แน่ แสดงว่าอยู่เฮือนนี่มีประมาณสี่คน น้องแคนแน่ น้องแคนก็กินบ่ลูก
กินขี้เดียด
เอ้า
กินน่ะ
โอ้
ไวแท้เฮ้ย
เอาไปเบิ่งที่คลิปปะนะว่าเอาบ่กิน
เออ
กินแต่น้องควายของน้องงัวค่ะบ่กิน
กิน น้องแคนว่า เอ้า จะเอ้ย
กันแน่
พูด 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 พูด
มันมีใจมันมากินน้องงัวบ่
หอยอันนี้ร้อยซื้อเท่าไหร่
130,000 บ่หรือเท่าไหร่
เมิดอันใด เมิดฮะ หรือว่าอันยังมีอีก
เบิดเท่านี้แหละ
เบิดเท่านี้ ป้าโถ ราคาบ่ถูกตัวนี้ 130,000
มันเอาซื้ออันใดได้ได้
ซื้ออะไรเนี่ย
หอยนะ ผัด
สิผัดบ่
ผัดอันนี้
เอามีสิมาบ่
130,000
มาเมียที่ซื้อได้แค่บ่เห็นได้
130,000 ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณ 200 กว่าบาทเนาะ โอ้ แพงเติบอยู่ได้นี่
มันแพงอยู่แล้ว เมื่อก่อนมันไปซื้อโลละ 80
โอ้ โอ้ย
กะตีหาย
เออ
โอ้ย แต่สร้างมันเถอะเด้ แต่สร้างมันอาซาอีเด้เฮ้ย
เห็นคนหลายเฮ้ย
กะตีแดกยม
จะได้เอื้อยก็เมือไปเลย
เมื่อป้ามันก็สิจะแลอยู่แล้ว
เออ บ่มีหมู่แล้วบาดนี้ เหงาแล้ว
เอื้อยเลย
พูดไปจักหูจักตา โอ้ย
ป้าน้ำมันคือขาวแต่บ่อนี่ล้างจากน้ำบ่อนี่นะฮะ
หน่อยอาจจะหลอนไปแล้ว
อันนัวมันกระเบิดแล้
ใช่
ว
ชิ้นว่าโอ้ยบ่นัวดอกล่างเอาเบิดอะบ่ขี้ดินน่ะบ่ได้หลายดอกเหม็นตดเลย
เออ
นี่เข้ามา
อันนั้นนะ
เออเธอ
กินไปได้ไงวะ
อะไร
ฉันน่ะไม่ได้งามนะ แต่ฉันไม่กินขัน
เท
ว่าอะไรกัน
เทใส่ในที่น้ำมันนะ เสียดายน้ำนัวมัน
น้ำนะเทเอาเด้อ
น้ำอยู่ในพกมันน่ะนะ ก้อยแจ่วเนาะ ซอยคักๆ โอ้ย เป็นไข่ซาใหญ่ๆ พอดีคำพอดีคำนะพี่น้องเอ้ย
เป็นเลยเด้อ
คุยแจ่ว
อุ้มจะขาดแต่เอวที่ว่า
ใช่
ไอ้เธออุ้มก็สิเป็นอยู่ อันนี้หักย่านแต่น้องหลุดมือ
ย่านบ่แพ้น้องนั่นน่ะน้องนะ จักตาจักปากเพิ่นเฮ็ดนะ
ไอ้ตาหวาน ตาหวานเด้อเนาะ ก่อนแห้ง
เฮ้ยน้องอย่ามันมืดบ่เห็นหุ่ง
ถึกใจเพิ่น
น้อยออกไปในนี้
ของลูกที่สามเลยเนาะ มันก็บ่อยากดกปานใดแหละ
ไปปุ้ยนะ ลูกตัวที่สามบ่ ใช้มันอยู่ในไสเดี๋ยวนี้
ปลูกน้ำหมูแล้ว
เออ เล็งมือ เล็งมือแม่หนูน้อยวะ
ให้บุซินไปใส่อยากกินผัดกบ บุซินไปใส่เบ็ด ผัดกบกิน
เออ แซ่บมันนะ
<laughs>
ผักแพวพี่น้องเอ้ย ของถืกกันก็คือผักแพวเนาะ ฮะ
อย่าบอกนะท่านที่ลูกหลานคนรู้
ไม่ล้างนี่หรอก ซั่วเนี่ยถืกกันก็คือผักแพวพี่น้องเนาะ ผักแพว แล้วก็หอมป้อมเนาะ คันมี คันบ่มีก็ใส่แต่ผักแพวก็ได้พี่น้อง
แบบใดก็ได้
แบบซอยหรือแบบซั่ว
เมื่อยังกินเนาะ
โอ้ย
จ้ะ
นอนบ่ลูก
มื้ออื่นย่านมื้อช่วย
ในเฮียนอยู่ของคำนี่
เนี่ย
เมื่อวานนี้เอื้อยเมื่อโลด ออกฮ้อนออกลน โทรหาพ่อดา โทรหาแม่แม่อ้อนแม่ ไปสิเขาเฮียนช่วยมื้ออื่นเขาย่านเมื่อบ่ทัน สิเมื่อส่งดอกว่ามื้ออื่นเช้าเพิ่นจะเมื่อ
ตะกี้เขาว่า คาเล่นบันเชยบ่
ตะกี้มีหมู่เล่นบ่ได้สนใจ บัดนี้เอื้อยก็เมื่อแล้วเนาะค่ำ หวายหมอก็
จ้ะ นั่นๆๆ
ไปละ ไปออกไปเล่นกันหน่อยไป
ไปออกไปเล่นน้องๆ อยู่นอกแล้วลูก
ไปกินหมากอันผลไม้เต็มเตียงหมดแล้วเนาะเอ้ย
ตะเวนก็ตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ คันมีแปรงสีฟันเก่าเนาะ เอาแปรงสีฟันนะเขาว่า
เอาแปรงสีฟันมา
ขัดปากมันนะ หากจักอยู่ไสดอกว่า
อะไรเลยนี่ล่ะ
โอ้โห ได้
มากอยู่เลยพี่น้อง
น้องมากเนาะ แสดงว่าไข่ซาหลาย คันไข่ซาหลายนะมากแหละ คันมีแต่ผ้าอ้อมนะบ่มาก
บ่มาก
ผ้าแพรก็มีได้อะไร
โดยเอามาแล้วลอย
คันอยากแซ่บมาจำแจ่ว
ก๋วยเจียวเนาะคักๆ คุย ผักห่ออีก จุ
ห่อ
จุไข่ซา อือหือ แม่ครัวอดใจบ่ไหวพี่น้องเอ้ย นี่
ขออภัยนำผู้บ่กินเด้อ
โดยขออภัยนำเพิ่นผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำหรับเฮาน่ะก็ปาดเถอะ มันก็สุดยอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา ราคา 130,000 ว่าซั่นพี่น้องนี่ ประมาณโลปลาย โลปลายหรือ 2 โลบ่จัก เขาเจ้าเอามาแต่ดงนั่นนี่บ่ แม่นบ่ลอย หอยหอม ซอยหอมบัดนี้
เลี้ยงมือ เลี้ยงมือว่าซั่น เลี้ยงมือ
เลี้ยงมือ ยันรถก็บ่มีตาเรื่องของเรื่องอะพี่น้องเอ้ย รถก็ตามันขาดแล้ว ตาบอดแล้ว ฮะ อันนี้ว่าฮอด 2 โลบ่ลอย
บ่ฮู้ว่าจะได้ลุงบ่ได้เบิ่งนะ เอาคุณอาซื้อ
คล้ายๆหอยเรือเนาะ แต่ว่าบ่คือ คล้ายคือกันพี่น้องเอ้ย คล้ายอยู่แต่ว่าบ่คือ โดย
เก็บแถวโคก มันบ่ค่อยอยู่น้ำ
นี่ ถ้าหอยเรือเนี่ยมันสิปากมันสิบ่แนวนี้นี่ ปากสิบ่แหว แล้วก็หน่วยมันก็สีอยากแดงๆ ออกชมพู อันนี้ออกหน่วยดำนี่ เฮาคัดออกมันสิเป็นขาวเนาะ อันนี้เด้ ปกติมันสิเป็นอันนี้พี่น้องเนาะ เด้ เด้ คันเฮาคัดมันก็สีขาวๆ โดย อ่ะ สิปรุงแล้วบ่เนี่ย
ใกล้ๆ นี่
อ่ะ เบิ่งบ่อนปรุงดูเนาะพี่น้องเนาะ
ปรุง
นี่ โอ้ คือใส่ผงนัวก่อนเลยแท้นี่ ข้าวคั่ว ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง
ข้าวคั่วกัน นุ่งคั่วแต่จะเด้อสิยากเลย
มันเช้าหอมแล้วปะจัก มันเหิง หมดอายุเลยอีลอยว่ะ หนูคั่วตั้งแต่เหิงแล้วอีลอยว่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้องเอ้ย ใส่หลายก็หอมหลาย ตามด้วยพริกผง
พริกข้าวคั่ววางมันกินนี่
ปรุงตามใจมักพี่น้องเนาะ มักรสจัดเนี่ยก็ใส่หมากพริกหลายๆ ถ้าบ่จัดก็บ่ใส่หลาย แต่ว่าข้าวคั่วเนี่ยเลยใส่แป้งนัวใส่ ตามด้วยเกลือแน่เพิ่นว่า โดย แล้วก็สิใส่หอมบัดนี้ โอ้ย หอมก็ได้เนาะ โอ้ หอมผักแพรว ว้าติโต
คือโคมหอมกัน
แก้วกับมันหมักหน้านะ มันยามบ่มีน้ำนะ
ยามแล้งก็บ่งามเนาะ
อืม
เอามาปลูกแล้วก็อาพงได้นะ
คักอีหลีนี่ โดย เอามากลางเว้นมื้อหน้าก็สิดึงเมื่อไร
ลงขยะเลย
พี่น้อง
บ่เผ็ดเผ็ด
บ่เผ็ดบ่
อย่าลุงบ่กินบ่เผ็ด
เติมเกลืออีกบ่เดี๋ยวนี้ ปลาถูกใส่หลายแท้นี่ บ่เค็มบ่
บ่จางแห้ง
จางแห้งแม่น้อยวะ
อืม
พอแล้วพอแล้วจึงใส่อีกอย่าลุงกินบ่เผ็ดแล้วแห้งกับพริกกระเพาะแล้วอยู่ พอ
เอาถ้วยมาเลยแบ่ง
แบ่งกันบาดนี้เฮา
ลองบอก
ไว้สนิก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
สิแบ่งกันเมื่อละบาด
สิแบ่งกันเมื่อก่อน
เว้นตกดินแหละ
ตะเวนก็ตกดินแล้วฟ้าวเมื่อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ เมนูน้อยมาเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินสู่ไอ้สู่น้องกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
ตัวน้องงัว
ซั่วน้องงัวเมนูก็ได้แซ่บขนาด อยู่ดีแม่งสุขุสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ